อเมริกาออกมายอมรับนะ อเมริกาออกมายอมรับว่า กองทัพอากาศของประเทศไทยนะ เทียบชั้นกับทหารอเมริกากองทัพอเมริกาได้เลยทีเดียว ตบมือให้อเมริกา คือธรรมดาอเมริกาจะไม่ชมใครเลย เขาบอกว่าทหารไทยนี่ ประสิทธิภาพเท่าเทียมกับกองทัพอากาศอันเกรียงไกรที่สุดในโลก เทียบเท่าอเมริกาเลยยิงไม่เคยพลาดเป้าเลย พลเรือนของเขมร ไม่มีใครเลือดตกยางออกแม้แต่คนเดียว ก็ต้องตบมือให้ทหารไทยหน่อย ผมเองก็เพิ่งเห็นนี่แหละ ผมเข้าใจว่าทหารอากาศมันจะต้องเป็น สุภาพบุรุษเท่านั้นปรากฏว่าไม่ใช่ครับ มีเด็กตา น่ารักน่ารักเด็กๆสาวๆหนุ่มๆสาวๆอายุก็ไม่มาก หุ่นนางแบบทั้งนั้นแหละ พูดง่ายๆก็คือ คนขับเครื่องบิน เอฟ สิบหก แจ็ปปินแจ็ปเป็นนี่ เป็นนางเอกหนังได้หมดแหละ ถ้าตบมือให้เขาเหล่านั้นด้วย ชมหน่อย